สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับมากับช่างจรวดเนาะว่าช่างจรวดนะครับวันนี้จะหยิบเลขได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปไปกันเลยครับวันนี้มาศาลแม่ฮันนี่มากี่ครั้งแล้วที่นี่
มาศาลแม่ฮันนี่ เอฟซี ครั้งที่สองครับ
มาตรงนี้ครั้งที่สอง
ครับเคยมาเมื่อ
ครั้ง แรกมาตอนไหน
ครั้งแรกมาทำโรงเรียนวัดวัดหลวงปู่หมุน
วัดหลวงปู่หมุนอ๋อ
เมื่อสามปีที่แล้ว
ได้ยินข่าวว่าศาลหลักกิโลทำคล้ายๆกันกับตรงนี้เลยบ่หรือว่าได้รูปแบบจากตรงนี้เลยบ่
คล้ายกัน ใช่ครับคล้ายๆกัน
อ๋อคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
ไหนมาดูที่ช่างจรวด
คล้ายๆกันตรง
เออเขาก็คล้ายกันจริงๆนะ
ครับตรงคล้ายๆกัน
คล้ายกันกับหลักกิโล
ครับ
เหียนให้โชคเนาะ
ใช่ครับ
ช่างจรวดได้มาเอาแบบตรงนี้หรือเปล่า
ก็ก็มีส่วนก็เป็นส่วนประกอบของกันและกัน
เป็นส่วนประกอบในการทำ
ครับ ก็มาที่ครับ
เนาะ อ๋อ
ครับมีฝ้ารอบนอกอะไรเหมือนเหมือนกัน
ฝ้ารอบนอกก็คล้ายๆกัน
ครับ
จั่วข้างหน้าก็คล้ายๆกันนะกับหลักกิโลเฮียน
ครับคล้ายๆกัน
ความกว้าง
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ครับ
อ๋อครับ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่านิดหนึ่ง
อืมอืมวันนี้ช่างจรวดจะมาขอ
วันนี้ก็มี เอฟ ซี โทรมา
ครับ
ให้จับปิงปองให้เลขต่างประเทศเพราะว่าเหมือนที่ปล่อยเมื่อเช้าเป็นเลขต่างประเทศ
อืม ครับ
ว่าถ้าถ้ารัฐบาลก็จะไปวันที่เก้าเดือนเก้าแรมเก้า
อืม
ก็คือเอาเลขมงคลแต่วันนี้ก็จะปล่อยเป็นเลขเลขต่างประเทศคนที่
เลขต่างประเทศด้วยเอาถือว่าใครชอบโมเลขไทยก็รัฐบาลไทยก็เอาไปเอาไปเสี่ยงดูก่อนเนาะ
เลข ครับ เอาไปได้ ได้ครับไม่ไม่แน่อาจจะ
ไม่แน่
ได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
ครับปฏิทิพย์สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มากันเยอะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ขับรถมาแล้ว เอฟ ซี โทรมาให้มาจับปิงปองให้
อืม
ครับครับเอาไว้ตอนเย็นเผื่อมีโชคมีลาภ
ครับ
ครับครับ
ก่อนจะจับก็ไปเคาะฆ้องดังๆก่อนเขาว่าเคาะฆ้องตีให้ดังๆมันถึงจะมีเฮงมีเฮงใช่ไหมนี่ฆ้องอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เอาให้ช่างจรวดจะมาเคาะฆ้องสักสามครั้ง
อ๋อ ขอดูดิสาธุลูกหลานมาขอโชคขอลาภแม่นี่เด้อ
สาธุสาธุสาธุอ่ะช่างจรวดจะเคาะฆ้องนะครับเฮ้ยต้องเอาออกมาเอาหันมาทางพี่หันมาทางพี่เออเอาเดี๋ยวก่อนเด้ออ่ะอืมโอ้ดังดีโอ้ดังดีอ๋อ
นี่ว่า ไม่ดัง ดังแล้วแล้วเราบอก
เออ ช่างจรวดเคาะแล้วเคาะฆ้องแล้วกะอธิษฐานก่อนอ่ะ
เห็นเห็นผมนะ
ขอพรก่อน
ขอพรกับแม่นี่สีสามเด้อวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ช่องยูทูบทุกท่านให้ร่ำให้รวยเนาะ
ครับ
ครับสาธุ
สาธุสาธุเอาถือมาบัดเทื่อนี่เอาเอาด้านหน้าคนเล่คนเล่แห้งๆกันเด้อ สาธุสาธุสาธุช่างจรวดนะครับ คนที่ดังอยู่ในหลักกิโล
ครับ
ได้เลขหก
อ้าวได้หกมาแล้วพี่น้องหก
คนนี้ได้เป็นคนสร้างสารได้เนี่ยอยู่หลักกิโลนี่ ใช่
อ่าดูแม่จะให้อะไรเนาะ
แม่จะให้อะไรสาม
สามครับ หกสามครับ
หกสาม หกสาม
หกสามแปดนะครับ
สามแปด
หก
สามโต้บ่สามโต้ยังก่อน
หกสามแปด
สามแปด
หกสามแปด
ครับ
เดี๋ยวคอยไปว่างไว้บนผุนเลี้ยงงามๆเดี๋ยวเอาอีกสองโต้ก่อนนะ
ตัวครับ
หกสามแปดครับพี่น้อง
หก สามแปด
หกสามแปดเนาะเป็นเลขของช่างจรวด ของศาลนั่นเองครับพี่น้อง
ช่างจรวดจับได้นะครับ คุณผู้ชมหก สาม
ตัวเนาะ
แปด หกสามแปดได้ต่อไปเลขสองตัว จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สาธุ
เอาเลขสองตัวครับพี่น้อง สามตัวครับ
สองตัวได้เลขหนึ่ง
หนึ่งครับ
ได้เลข
เอ้า
หก
เลขหก
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่ง
อ้าวหกหนึ่งได้สองตัวพี่น้อง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งครับสองตัว
หนึ่งหนึ่ง ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ใสอ่ะเดี๋ยวขอขอไปเบิ่งก่อนเนาะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะไปดูก่อนนะครับ คุณผู้ชมนี่คือเลข ช่างจรวดเดี๋ยวขอถ่ายก่อนเด้อหน่อยหนึ่งหกสามแปด แล้วก็ หนึ่งหก หนึ่งหกคือหกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งอะเนาะ
หนึ่งหกครับ
ครับหนึ่งหก หกสามแปดแล้วก็หนึ่งหกนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ